ยมทูตจะหัวเราะในตอนสุดท้าย
คุณยมทูต
มองเห็นข้าด้วยงั้นหรือหนุ่มน้อย
เห็นสิ มีเรื่องอยากจะขอร้องเลยตามมานี่ล่ะฮะ คุณยมทูต ช่วยฆ่าผมที ได้ไหมฮะ
ฆ่าผมทีงั้นหรือ น่าขนลุกเสียจริง เพราะการร้องขอด้วยรอยยิ้มเช่นนั้น มันช่างไร้เดียงสาต่างจากสิ่งที่เอ่ย หากข้าบอกว่าไม่จะทำยังไงหนุ่มน้อย
ก็ไม่ยังไงหรอกฮะ
ถ้างั้นขอปฏิเสธ
หวา คุณยมทูตตัวใหญ่จัง
รักชีวิตตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยหนุ่มน้อย
คุณยมทูต ผมชื่อว่า อาเลน จำไว้ด้วยนะฮะ
บอกชื่อตัวเองแบบนี้ คิดจะมาหาข้าอีกงั้นหรือ เพื่อพูดว่าช่วยฆ่าผมที
ตายจริง ในที่สุดก็มารักฉันแล้วสินะคะ
ใช่
งั้นเหรอ
แม่คุยกับใครอยู่เหรอคะ มะ แม่คะ
ยมทูตนั้น มีหน้าที่แยกดวงวิญญาณกับกายหยาบด้วยเคียว ส่งดวงวิญญาณนั้นไปยังปรโลกและ โดยปกติแล้วมนุษย์จะมองไม่เห็นตัวยมทูต ผู้ที่สามารถมองเห็นร่างนี้ได้มีเพียง มนุษย์ที่ใกล้หมดอายุขัย